วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่านะคะ ช่วงนี้คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ มีเรื่องกังวลใจนะคะ อย่าหงุดหงิดอารมณ์เสียนะคะ อย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์นะคะ ช่วงนี้คุณกำลังมองหาช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้ มองหาช่องทางใหม่ๆในการหาเงินนะคะ ช่วงนี้รายได้ค่อนข้างดีนะคะ หลายๆคนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ใกล้น้ำหรือจะได้ไปคำชะโนดไปไหว้พญานาคนะคะ ช่วงนี้นะคะ ระวังมีปัญหากับคนรัก คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ ระวังอารมณ์ระวังมีปัญหาทะเลาะกับคนที่คุณรักนะคะ ในช่วงนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขท้ายบัตรประชาชนแล้วก็เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีม่วง สีแดงนะคะ แล้วก็สีฟ้า สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ หนึ่ง แปด แปด นะคะ หนึ่ง แปด แปด ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ